ก็บ่ได้ว่าสิรักสิยงเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่าเฮาจะพูดว่าข่าวคองข้างในนั้นปกติดีบ่เป็นเครื่องคองเนาะมีหยังในอยู่หัวช่านซสปายังยังอยู่บ่หรือว่าหายแล้วนะกว่าหายแล้วก็แสงเราไปขายายังก็ว่าก็บ่ได้ขายแม่นกันยังก็ถือว่ายังแม่นบ่เห็นก็ถือว่าขายแม่นประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยระนี ยังก็กลางๆม้าลู่ก็มาหาเแช่ใ้อมเมนไพดอกว่ะเมนเพิ่นรถแท้ดีข้ามากทยนั้นหคนนครอ่อนเงียบเลยคนหยัดใส่กระเป๋าเลยกะไปแล้วเนาะคนขึ้นไปใครที่หมดกนไหนคนเลยถามถิงเจ้ากินข้าวแ้วครับบ่อไ้กินนะเจ้าคือบ่เนึ่อข้าวคนเขาให้มันหวดมวยไปังก็มีเบิดแล้วค่อยวันคือบนนึ บ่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 ได้กินป่ะกินยังเฉแต่เช้ามันกินแต่มกาแฟอ่าอ้าวกินแต่มกาแฟบ่ยากบ่เข่าบ่บ่ไปเลยเออยาแล้วตัวเอ้าเพ่งจนล้าเดียวไปใส่ตัวบ่เอาบ่เอาเอาไปใส่ป่ะไปใส่อยู่ใส่เออคนเละเผาหอยเขาไปเผาหอยใกล้่จำได้ค่อยวันนึงอ่ามันก็พผู้เละพู้ผู้ผไปอย่างเดียวเลยพู้อย่างเดียว พี่น้องเนาะทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง FC กันอีกคันนึงเนาะอ่ะตอนนี้ยังอยู่เพื่อนบ่สิงพี่น้องเอ้ยกําลังสิปรึกษากันเนาะแล้วก็พี่น้อง FC เห็นดีนําบ่ถ้าเกิดว่าสิงัดเพื่อนบสิงเนาะพี่น้องเนาะอืเฮาก็ตามตอยู่าเฮาก็อยากู้ว่าจงไดดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอปรึกษากันอีกเทื่อนึงก่อนเนาะอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพังน้ําเสียง FC ก่อนว่าสิเอาจังได๋ดีตัวนี้โอ้ยให้บ่สรีบ่จัดการนี่เนาะอือบ่ได้ต้องจัดการนะเพียงแต่ว่าเจ้าสั่งมาแม่นบ่ FC เพิ่นคิดจังได๋ดีนําบ่ั่นว่าผู้ใดเพิ่นคงานเพิ่นเบิ่งบ่ดีฮู้้บ่ดีเอ้ย เขานี่ก็มึงงมเขามาเติบมแล้วเพื่อเพื่อเพื่อชิรูมันง่ายไงัดจกเือเนาะมีบอกริปดมกิปดำนะมาชอดใช้อเพิ่นเห็ดนี่แล้วเห็นบอกพิ่นเพ็ดในคลิปนะเห็นในคลิปเลยสบายดีสบายดี เฮ้ยพี่รองเลยงุ้มขมับแล้วทางทีมงานเดี๋ยวเดี๋ยวเคยเช้าโชคบึงทางก่อนเนี่ยประตูบึงเยี่ยมเราไบรก๋ยกบึงขึ้นเงึ่งแท้นี่ขอดู๋ยวนี้เด้อพี่้องเ้อโอ้เราล็อกอยู่เนาะมมสิงเนี่ยเป็นคนห่วงสิงห่วงคลองอยู่พี่้องเลยนี่แหละบ่เรางงานก็ถือว่าเราก็สละเติบเีอะพี่้องเนาะงันงานทางง่ายแน่เราก็ได้ มันว่าเรางัดแล้วเราตกใส่นี่บบนี่ไปหู้เลยว่าเรางัดพี่น้องเลยงัดแล้วเราถิ่มกระจุยกระจายเลยนี่เนาะโอ้นียเนาะตะปุมตะปูดีแต่โบยเหยียบพี่น้องลุนก้นตนอยู่เมืองกรเด้อพี่น้องเนาะเห็นเห็นมันเลียนคลิปขึ้นกันตะปูลุนย้ายบอกสิ่งเห็นแล้วึ๊บ อืมผู้ยังเกิดขึ้นบาดนี้เห็นเห็นแล้วก็งัดพี่น้องเนาะโอ้ยหิงตัวใหญ่ดิถือว่าไผสุระนะเราผู้เรานํางัดเอาพี่น้องเนาะสิตอนแรกบ่แนยนี้่ํากะมังไว้เนาะมเฮกกะปุยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยวบ่ได้ใงานเนาะ วิทยุแล้วนี่เบอร์ก่อนอะยังนี่อยู่บ่นะนี่ผ้ากันออกชิ้นนี้นี่สายฟ้าก่อนร้อยสี่สิบของพี่โอ้ยังชัดเจียวเชยพี่น้องเลยเนาะวิทยุกระจายเสียงแล้วนี่ <c oughs> เออเดี๋ยววัดนี้ผ้ากันออกแล้วพี่น,อน้องนเงนาะก็ไว้เนาะตอนแรกผ้ากันล็อกอันนี้ไว้พี่น้องเนาะล็อกประตูไว้ แต่เราฝันมางัดบอลนี้บาะนี่ยอ่ก็ไปอยู่คือเก่าความสามารถของคนนั่พี่น้องเนาะได้ก็ได้แล้วเห็ดอยากให้มันรุดพี่น้องเลยเหตุเดอยากให้มันคือเก่าบ่มปนหตุเนี่ยเห็ดหมวยคือเก่าสบายยี่ล็อกพี่น้องเลยก่อนเนาะมันเห็นให้คักแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าอย่างไรเราบโอยากอยู่บอกด้วยยังไงเนาะบอกด้วาเรามุดมัดทั้งอันยูทูบเบอร์เขามาบอกด้ว่ยยังไงพี่น้องเลย อ่าเราคันเรามุนมัดแล้วคือบวมหม,หมุนมัดแต่ก่อนโหเนาะเหมืยังอันอน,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 นี้นี่คือขาดโอ้ตอนแรกเมื่อกี้งัดหนีไปจักอันนี้นี่คือขาดเรือขาดแต่โดนบ่อหน,นิโอ้จอเรางัดหนีไปจักคือยุ่ยยิ่งบึนเนาะตอนแรกอาจจะงัดหนีบึนเดี๋ยวมันโมลุดบาดท,ทีนี่ พอาิรนเป็นตะปูใหญ่ด้วยพี่น้องเลยเนาะโอ้เมนลีนี่หัวตะปูจะลูมเมนลีพี่น้องไงเนาะตอนแรกเรางัดนี้เออตบซี่ไข่ปล่อยออกง่ายสบายเด้พี่น้องเลยเรก็หาตบแห้งยันนะะของขังเราตื่น อืมเนี่บมาซะน่ິດກົມເຫັນນາตัดຈດ້ດນາຖພັງບິ່ກ່ອว่ັດນມາຊนําบ่อืมແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ຄິດດີເນາະກໍບໍ່ຕ້ອງງັດຄືກັນໂລນີ້ມັນເດເນາະແຕ່ວ່າພຽງພຽງແຕ່ວ່າສາເຫດັຮົາັນນພງ อาอยพูดว่าข่าวคองขางในนะปกติพีบ่เป็นเจอคองเนาะมีหยังในอยู่หัวท่านซะคณะสปายังยังอยู่บ่หรือว่าหายแล้วนะถ้ว่าหายแล้วก็แสงเาเราไปขายยังก็แต่ว่าก็บ่ได้ขายแม่นันยังก็ถือว่ายังแม่นนบ่เห็นก็ถือว่าขายแม่นประมาณนั้นพี่น้องเพราะว่านี่แหละไปสราเสียวคือสงสัยวไปสราเสียวมันอยู่ในเฮือนบ่ตัวนี้น่ะว่ามันไปงไดเนาะว่าไปงัดอมันบ่ไว้ในเือนบ บ่าหอยตอนแรกคิดว่านี่นั่นเราคิมาตชนี่มาหอยว่านี่คือเขาแต่มาฝุดบหินยังเลยแต่ว่าหลอดเล็กนะตัวที่คอยหอยไว้หันนะคอยเสียไว้หันะมันหายอยู่แล้วแต่คนที่มาเราเอาไว้เฮือนนะเออมาเนี่ยเราคือมางานอตูรนี่ไปอีกนะก่อนก็ได้ว่าุ้งว่าเราเออว่าเราอยู่หนีบบอมันมันละเป็นการทงใช้แบบนี้เนาะเออนี่แหละพี่น้องเอ้คือหลอดตัว่ึงนะบริซเลีมาต่อแล้ว ตื่นมาเมื่อเช้าเ้าเข้ามาอีกเมนโมเห็นอ่าตัวนั่นเดิตัวกองน้าเมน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 ละแต่บัดที่นี่ถ้าเกิดว่าตัวนั้นเราเอาไว้นี่เป็นอยังไรถ้าคุณมาไต้ตัวนั่นเนาะเออเราสิไปงานเอาไอย่างตัวนั้นเมนโอ้นี่เพี้ยงเลยเนี่ยเราเสียไปขายหรือว่าเราไว้ในเครื่องตัวนี้แหละที่ว่าทางเขาสงสัยว่าเออเราเอาไปขายหรือว่าเอาไว้ใส่กันแท้เมนขึ้น่าเอาไว้ในเครื่องเราอาจจะเอาตัวนั้นมาไต้เนาะเมนเออหรือว่าเราเอาไปขายเลยตัวนี้เดี๋ยวจะเอามาไต้บ่หรือว่าเอาเอาไปขายอีกเห่นนะ แต่ว่านี่อ็นนี้ก็ยังว่าวัได้พคุณเอ็ยต้องต้องรอเบิ่งอีกก่อนต้องเบื้องหลักฐานก่อนหนึ่งถ้าเกิดว่าใครไปได้ยังอ่อยะอยู่ในถือว่าเราก่ได้เอาไปขายแม่นเอาไว้ในเฮือนถ้าเกิดเราขายมาแล้วเป็นจังปางเลยเมนละแม่นอืมนี่แหละตัวทีมันเนี่ยพคุณเอ็ยพ่อเจ้าตัวเพื่อนถ้าเกิดว่าพ่อเจ้าตัวแล้วเลยก็สบายดอกว่าเออเจ้าเอาไปใช้ตัวนี้เจ้าไว้ใช้ตัวนี้แ่าถามเบื้องมาที่ไหนคำว่าหินเล่าเนาะ อืมอ่าเอากระสิผ้าเห็นเราพามางัดมาแกะเบื้องเางัดเนาะโดยเห็นเราขาเบิ้งว่าเออเราปลาไปเฮือนโดยโดยเราปลาไปเฮือนเนาะโดยเนี่ยนั่นได้พี่น้องอย่าคู่ชั้นนี้ชื่อเนาะแต่ว่าจริงได้ก็ยาเถาะพี่น้องไอ้มามื่อวันนี้ได้เลขเด็ดเลขดีมาผักพี่ผักเนาะนี่เอาโลดพี่น้องเอ้เต็มเต็มรถนี่อ่าถือบุถือกะตามความสูงความต่ำของอันวงยืนประตูเนี่ยพี่น้องเอ้เนาะนี่กับเกาเกานี่ก็เป็นเช็ดสาวบ่ อ,นอันนี้ยังเมนยังอันน,นี้สามบุ๋มในหอดเลขเด็ดเลขดีผักพีผักน้องพี่น้องเลยเฮือนบอสิงเฮือนห้โชคหายลาบได้พี่น้องเลยเอารถไปเรียกเกสียงเงินเสียงเงินซื้อเลขซื้อหวยเด็ดคักรีเนาะได้ดีพี่น้องเลยบาทเนี่ถือว่าทั้งบอสเซียนกับอยากลงมือเนี่ยพี่น้องรอพังเนี่ยเมียงเฉยนี่เราตั้งยืงไหวนี่ ตอนนี้ได้บยาน้พวมันมันเงอยงนะจบชงก่อนบอแต่ว่าเป็นผ้าห่มเพปุ๊ตัวทีมันนเออีนนเนาแล้วก็ว่าหน,นีคือเขาเนาะพรเราฉล,ลายเราเสียไปจะผ่าเปย์ปะะผ่าตัวางนะกับเสียผ่าหนาเพาแล้ว,แลวนแต่ว่าพวกที่นอนแ่เราปล่ลปไปเบิ่งยังยูเนาะเปล่ที่นอนนี่โซลออ่าเป้องกับม่ไต่เสงโซล่าเสีวเ,ออนเนี่ย่ไปมา Thằng người nghe phần phình bò Thế Đấy... <laughs> <laughs> Thằng người ngàn, mà hết việc hơn cái gắn nó Một phút chúng ta chắc bò xin cứ bò hẹn bò đi bò phân bói nám làm nó lột phân nó Mùn nó ออกแล้วไล้รนี้โดนเนาะบวนเพิ่นแน่นอแล้วมีระเบิดบ่เออเรียกเพิ่นเรียกเพิ่นบมติ้อย่างนี้ก็เต็มไม่ได้ยังไงเป็นเยอะมากกางเต็มเนี่ยผ่าก่อ๋อเพิ่นคือมาอยู่นี่รู้จ่ะในเพิ่นอยู่นี่รู้หรืยังกะบมก้ากะม่านอ่างนี้เอ ดูทีด้ลาผมมางานลุงบุก้ามาเลยไอ้บเซนได้จำปู่หรอแล้วสนหมส้นงาพี่ก่อนก็ได้ทีนะเออเงงดีเนาะวนอหน่อยคือหลายคนเท้เนาะว้าปวห้องเป็นรองลยบอซไดเตะรูฟูไฟลงมาเนาะ อ่งี้ได้ยัเาหาซีจุดระเบิดได้เพิ่มปนังจักบุจักยูหวังไดแล้วปกันัเป็นปังบุญได้แวฮะหาตรวจหาเช็คบึ้งระเบิดบ่เออมีอยู่บ่เทนี้กะเออเป็นแต่ย่านเท่อยเนาะยันว้าไ่ดอกมเตมกันไม่ได้เนาะ บ yeah, no, no, really? well, ันนั้นเราพากันอยู่ที่ทยูแดนไปเพื่อนตรวจได้มีใช่ไหมนี่เนาะเครื่องไม้เครื่องไม่เพื่อนไอ้บอกบ่าสารีเขาลงขอลงน้ำเพื่อนปะลงมันมันมันนี้โอ้ยหยาบตึ้มใส่แต่แค่ไหนปะพะลาเฮงลายใช่ป่าวพลาเฮงลายสบายพลาบบอลายใช่หรือเป็นาอืมแตเพื่นมาชนอยู่กระตูปี่ไปทั้งบ่อเตนอยู่ห่มอยู่เงาเพื่อนพี่เนาะ Nang hai nơi chở hồng của yula. Then, vào nóp một nếp tiếng nang à. tiếng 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 พากันมานั่งชนโฮมชนเงาอยู่พี่ก็ได้เด้อเรามานั่งอยู่ได้พี่เฮงแดดใช่ไหเนาะอ่านี่คุณผูก่อนเป็นยังเนาะอืเป็นเตี๋ยวมาลยู่ดีมันแบบมันบ่มี่แบบจมูกบ่มี่เยื่อนมันเ็มันก็ตักหมดใจเเนาะเพราะเดกก็เพิ่นได้ทุกสถานที่เพิ่นได้เตรียมพ่อทุกสถานการณ์เนี่ยเงี้ยอ่ะเนี่ยฝนตกอากมากเลยเจ็บร้อยเรียบร้อยเพียงเดียวหรอเนี่ย เออโอ้ยพี่น้องนี่อืมเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ดีโตได้พี่น้องเนาะบอกสิงแด้วจึกล้ามาอยู่บ่บ้านเฮะถามมาดูย่านไหวจิ้งกูระเบิดย่ามนู้เนี่ยขันย่านไฟสิงเสมัจมากมากบอกว่าเฮ้ยโอ้ยน้องอืมเือว่าเดี๋ยนั้เพิ่นเพิ่นเทียนมากเนาะเออมันกะใส่ไฟใายมันคือบ่อเนาะอืม ได้บอเสียนเฮาอยังได้บ้านโลโลพังกอนเนาะรึกษากเบึนเหรอเฉยเนี่ยได้ไปหนูบ่คันว่าเขาสิลงมือโดยที่แบบว่าอันนี้รถมันก็โดนแด้บ่อเสีนเลยมันมันเกิมันเกิมีมันก็มีหลายคนที่ผมเขาแต่ก็มีหลายคนที่บู้หนงนะคนนกู้ระเบิดเลยประเทศระเบิดเ่ยประเทศประเทศพูดเฮ็ดปู้าบเราได้กูรเบิดก็ต้องถาม เออท่านได้ท่านเช็บเอาไว้ท่านดื่มแล้วได้เห็นว่ากันเนก็มีกัรนะครับโอเนแหละว่าจะดีวันนี้หายใจแป๊บเดียวแด้อะไรบอลอยู่คนน่ะพูดพูดลีนุกขอกระหึ่มขอไม่เออนี่เห็นแต่คนวอนไลายคนมันดีเนาะหลายพีเปลืองไกลเออเออคนกวนไปดิเล่นั่นไอย่างวานเออเปเดล่าเดล่าที่ขวดจะได้เนาะ ไมกันนี่พอดีคิดว่าเลยคิดว่าดีเราไปจักนะเราไปกันเดี๋ยวเขาจะห็นนะให้หน่วยงานพนัเนาะเตรียมพ่อมดีเลยพี่น้องเยเตรียมพ่อมทุกสถานการณ์เดี๋ยวน้องพูดโอ้เดฉลกับเงินพ่อได้เหรอเนาะเพี่นยังถือหมา่นกระโหลกนี่มานั่งเลยเออพี่น้อง Tìm um, tự Pinongi. Oh, người theo chào và chịu với chắc mọi sinh viên của cảm hương. No, thật cháy, Pinongi, và phần mãn búp bóp, búp bóp, búp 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 เดี๋ยวเพิ่นเตรียมพร้อมมาแล้วนี่เมนเดี๋ยวก็มาเออแดะเพิ่นก็ได้เรียกเพิ่นนั่นแหละเฮาก็แนวนี้เพิ่นก็เตรียมพร้อมมาแบบเพิ่นเฮาก็เตรียมพร้อมมาแบบเท่าตัวเดือดเพิ่อะไรบ่อเสียเลนี่เพิ่นพ่อจุดแล้วเพิ่นถือส่วนถืออันนี้มาหายน่ะโอ้หน่วยงานเดียวกันก็บริษอทเพ่อแม่นและนี่นะแม่เมน Tao khoa hinh đẹp kỹ chiếc bô nó, đèo hôn kỹ ninh gầm yu cái yu gầm yu gầm yu gầm yu cái yu gầm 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 không? gầm yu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 

หัอเงินเพล่นเนาะบอสางปะโอ้ยไปแล้วบ้านโ้บอสางมาแล้วพี่น้อยตื <tes> ่นมาแล้วบเห็นไหมพ่อยจันจรับไปยูจบาน

ว่าเห็เังไนบบาทในคนกบอยู่เนาะสิบ้ากันี้นะสิบากันงัดตัวนี้วั้ตัดกุญแจตัดกุญแจเอาน่วนไม้มาล็กไซบานเออมันก็แนวนั่นแล้วนมากรบอรกได้ได้บได้บบนี้ไบบนีงเทองกกับกันแไว่า้มาว่าเอาหาเ้าตัดกับไปล้วนี่เข้าไปซื้บรงเือทางในนี่ถือว่ามูมี่าตญ่ทุกน่ะ มีแต่เดียวนั่นว่านี้ตอนนี้เฮาก็ยังแบบว่าเฮายังบ่หาสาเหตุบ่ได้เลยว่ามันยังก้ํากึ่งอยู่ตอนนี้มันยังก้ํากึ่งอยู่ก้ํากึ่งบว่ายังบ่ฮู้ว่าแท้ว่าเราเอาไปยังสิน่ะถ้าเฮาก็ไปว่ายังใข่เคียงคือยังว่าถ้าเอาคลิปไว้นี่อยู่สิน่ะให้บ่เห็นเด้ตัุเจนี่ออกเลยคันว่าเข้าไปทางน้บุยอย่างเด้อว่าเรียบร้อยเรีรอยบ่แล้อีหยังก็ ใช่ต่าพอคิดนี่เยอะเนาะแลักฐานมามาตูกันบ่บ่มันบลกเนไนาะุรเนี้นบุมีนี่เนาะเาห็นปุมันเป่เาันกุเานดตมีหกฐเ่ตา่อวยเชิไเปะโฉวเวเนาะต้องต้องให้ท่านขามือก่อนพี่น้องเนียเงินเซร นี่โอ้แต่พอเราเห็นในคักพุ่นนี่เป็นมันนะมือใบกันใครนองกัวโรเชียนบ่อยเจ้าเห็นคักพุ่นนี่คนติดตั้งกับเขาโรเชียนแล้วเนาะใครรบกระบบใจกันขโมยระบบไปข้ามที่พิจารณาเองเนาะมายืนใกล้ตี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 นะเนาะสแกนลายมือลูกมีแต่เบาชิงลูกยังออกนี่เอาอีกแล้วเนาะโอ้ย เน่แล้วถีว่านี่เราก็งัดเท็ดดีไม่ไดก็บ,บุ่ยูนู่พอเนาะ้นบุเกียวกันด้วคงมันมาแม็มันกินเอานี่ตอนแรกจะว่าเรางัดหนีนยบยากเพ<ร>คือขาดนะถกนคือขาดแล้ววะเนะาะเอาผ้าเาาอาเอ ยก็กลางลงม้าลู่คือมาหางเชียวยังโยบมเมนไผดอกวะเมนเพิ่มรลดอแท้ดีข้าามัน็ถ่ายนั้นคนใครอันีิ่งเลิ่นหยัดใส่กระเป๋าเลยก็ไปแล้วเนาะคนขึ้นไปใครีหมดกนไดเออนคนเลยถามริงเจ้ากินข้าวแล้วบราบบ่อบริกินนีะเจาคือบนึงข้าวคนเอาให้มันหวดมวยไปจ้งก็มีเบิดแล้วคอยวันคือบบนึง บ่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 ได้กินว่ะกินยังใชแต่เช้ามันกินแต่ากาแฟอ่าอ้าวกินแต่ากาแฟบ่ยากบ่เข่าบ่บลยไปเลยเออโอ้ยยาแล้วตัวเอ้าเพ่งจะล่าเดียวไปใช้ตัวบ่เว่าบ่เอาเอาไปใช้ว่ะไปใช้อยู่ใส้เออคุณเละเผาหอยเผาไผ่เผาหอยใกล้ใกล้จำได้อยวันเออมันก็พู่งเละพู่งพุ่เออไปอย่างเดียวเลยพู่พุ่อย่างเดียว จิกใสบ่าแล้วเราก็ไปไหว้ขอกระนต์ในเพิ่นเลยกันเออเนาะบัดนั้นแหลเนาะพ่อเนาะวันนี้อยาการชวเราถามคืนว่าเอ้าหลอดอยู่นอกกันได้ใช่มันมีชองหลอดเจ้คือสิบเปอเอาแต่หลอดนี้ไปไปใต้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไก่เกียร์บางอีกเนาะไม่ใช่หรอเก็บตัวหลอดเหลี่ยไว้เนาะเก็บตัวหลอดเลี่ยไว้อีกหลอดหนึ่งเจ้าช่ใช่หรอลอดหลอดโตเจ้าไว้เมื่อนี้ดี เพลงตัวดอกเสียนี่มันยังไงเพลงชามเพลงอะไรบ่อยนี่จะเป็นตัวขี้กด้บาดนี่ตัวมือมือคู่บ้านนี่อย่าโกยมันก็มีชามเพลงนี่แหละยดอยเท่านั้นแล้วนะแก้ไปเลยเอาอันอันอันคอยเอาขึ้นไปหันแต่มันหลุดมือแตกมันถึงหน้ามันมันตายแล้วบอชานี่คอยชิมเลยมีบ่านเนาะอันเนี้ยตัดเนาะเออน้ำเพรนมีอยู่หรอกเนี่ย่งัดนเนี่ยอย่างน้ำเพรนอาจจะมีอยู่ มลูกเข้าบ่ลูกเข้าบ่เออเลขเลขทคเลูกเข้าใหญ่มันังหูมันังบ่เออเอแล้วเมาล็อกกว่านี่ว่าจะมีแจอยู่ในรถน่ะหน่อยนึงน่ะว่นันเด้แม่นแ่แม่นเออเฮาอยากฮู้ว่าทไหนมันมีครบบ่ดๆควก็สิว่า đẹp quái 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 rồi. quái đẹp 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 quá đẹp quá đẹp quá đẹp อืยดูดูไปยันพี่น้องเลยใช่ขอตัวลำลาสะก่อนบัดที่นี่ปรึกษากันได้แล้วว่าจัดการตัวนี้ก่อนเนาะบัดที่นี่้่ะลากนพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิกมาสมเป็นกำลังแห่งใจให้เนาะฮะลากนพี่น้องสบายดี